สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เช้าวันที่ 19 แล้วนะครับผม วันที่ 19 วันอังคารเนาะ วันอังคารแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียววันอังคารแล้ว 19 จะปลายเดือนเข้าสู่สัปดาห์ของปลายเดือนแล้วครับ หลังจากลอยกระทงครับ วันนี้ในส่วนโซนของอุดรธานี อำเภอเพ็ญ ทั้งจังหวัดนั่นแหละ ก็น่าจะมีการประชุมกันแหละครับ ประชุมอบรมหน่วยเลือกตั้งครับ ในการเลือกตั้งซ่อม อบจ. ไม่ใช่ซ่อมสิ เลือกตั้งใหม่นั่นแหละเนาะ อบจ. อุดรธานี ที่กำลังเป็นข่าวเป็นฮอตอยู่นี่แหละเนาะ ทักษิณที่มาอุดรธานีพร้อมกับท่านพิธานะครับ นะ แดงกับส้มมาปะทะกันนะครับ หาเสียงกันนะครับ ที่เป็นข่าวกันอยู่ช่วงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยอะไรยังไง ติดตามกันต่อไปนะทุกคนครับ วันนี้ผมมีมงคลอันดีๆ นี้ครับ มาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับชุดละ 1,000 บาท ใครที่จะต่อยอดร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มานะครับผม ในการสร้างพระประธานยังเดินหน้าต่อกันอยู่นะครับนะ เดินหน้าต่อกันอยู่ สอบถามกันเข้ามาสำหรับผ้ายันต์ผืนกลางนะ อันนี้ไม่ใช่ผืนเล็กนะครับ ผืนกลางไซส์กลางนะครับ โอ้ ยาวจะเป็นเมตรเลยนะครับผม กว้างจะเป็นเมตรเลยนะ ยาวทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยววัดดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูอีกทีหนึ่ง ยาว 74 75 เลยนะครับ 74 เซน 75 เซนนะครับผม ความยาว 74 75 เซน ความกว้าง กว้างฝั่งนี้มานี่ กว้างฝั่งนี้มานี่ 3 40 40 เลยนะครับ 40 เซนเลยนะครับผม 40 เซนหรือประมาณ 16 นิ้วนะ 16 นิ้ว 70 น่าจะโน่น 28 นิ้วเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับอันนี้เนี่ย ชุดนี้เหลืออยู่ 2 อันนะครับ สองผืนนะครับ ชุดใหญ่นะ ตอนนี้เหลือหนึ่งแล้วนะครับ ท่านอะไรมาขอไปหนึ่งชุดนะครับ เหลืออีกหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้เหลืออีกหนึ่งนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นชุดมงคลชุดห่อผ้าตัวนี้นะครับผม ห่อผ้ารวมๆ กันไปทั้งหมดนี้นะครับ รวมๆ กันไปทั้งหมดนี้ รวมปีนะครับ รวมปีนะครับ จนกระทั่งมาถึงโน่นนี่เลยนะครับ 2506 508 มานี้เลยนะครับผม ดูแล้วน่าจะถึง1น่าจะถึง12ด้วยซ้ำไปนะครับนี่รวมๆกันมานะครับ นะพิมพ์ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ พิมพ์ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไล่แต่03มาครับ2503มารวมแล้วเป็น100องค์นะทุกคนนะครับผมรวมแล้ว100องค์แต่ว่ามี1ชุดนะมีเหลือชุดเดียวนะครับอันนี้น่าจะแบ่งกันไป นี่ครับ เป็นเนื้อยอดผงพายเป็นเนื้อ ผงพายเป็นเนื้อดินมานสารพัดรวมกันมานะครับรวมกันนะครับนี่นะ โอเคนะครับพร้อมผ้ายันผืนใหญ่นะครับมอบให้นะเป็นการสมนาคุณเป็นการขอบพระคุณนะครับสำหรับศิษย์ศรัทธาบารมี อนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมนะครับก็ เป็นชุดห่อผ้ารวมๆกันนะครับ100องค์นะในสำหรับชุดใหญ่ห่อผ้าตัวนี้นะกับผ้ายันตัวนี้นะ ในชุดนี้นะครับ ส่วน อันหนึ่งนะที่เป็นยันตัวเล็กลงมานะครับนี่ยันนี้นะ ยันท้าวเวสสุวรรณก็มีให้เหมือนกันนะใครจะรับชุดนี้ก็ 1,000 แต่ว่า มงคลเขาจะได้เป็นเนื้อ รวมๆกันเหมือนกันแต่ว่าเขาจะได้03เน้น03มากกว่า นะครับจะได้กลุ่ม03มากกว่าประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวแบ่งปันกันนะครับผมอันนี้ก็ไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเดี๋ยว เผื่อทุกท่านอยากจะได้ไปสวัสดีปีใหม่คนที่เรารักนะครับ นี่ชุดครับชุด03ทั้งหมดเลยนะครับจะรวมๆกัน เป็นร้อยกว่าองค์เนี่ยรวมๆกันไปนะทุกคนนะครับผมรวมกันไป100กว่าองค์นั่นแหละน่าจะรวมๆกันประมาณนั้นเลย นะครับ นี่ครับก็จะมีพิมพ์หลากหลายพวกนี้นะครับเป็นพิมพ์สมเด็จบ้าง นะครับ อันนี้03นี่จะเนื้อพายเยอะนะครับจะเนื้อผงวิเศษผงพุทธคุณเยอะนะครับ นี่ครับมันก็จะรวมมาแบบนี้อันนี้03ครับผงโสรสแบบนี้นะ รวมๆกันไปนะครับ ดูฟูๆครับผมนี่โสรส แล้วก็จะเป็นปิดตานะครับเพราะบางอย่างมันก็หมดแล้วครับเหลือไม่เยอะนะ อ่ะถือโอกาสแบ่งไป เนาะครับผมท่านที่ทักมาก็ เดี๋ยวทางทัพมาระยองพี่วัฒนาก็จะส่งไปให้หลายๆท่านท่านกุศลท่านหลายคนนะ ครับ ในชุดนี้ก็เหลือน่าจะแบ่งได้อยู่ประมาณ5ชุดนะทุกคนนะครับผมทุกท่าน สำหรับท่านที่แวะเข้ามาก็ดีกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าเผื่ออยากจะได้อย่างนี้นะครับก็แอดไลน์เดี๋ยวผมฝากทิ้งไลน์เอาไว้ให้ นะครับ แล้วก็ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไปอ่านนะครับอุ้ยอันนี้มีอะไรนะครับทุกท่านทุกคน นี่ครับของดีครับของดี แบบนี้สบายใจเราก็ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับกับชุด15ที่มันถอดพิมพ์มานะครับอันตรายนะแบบนี้สบายใจครับสบายใจเนาะ ก็จะมีหลายพิมพ์อยู่นะครับหลายพิมพ์อยู่นะก็ปนๆกันไปนะครับนี่ครับ ปนๆกันไปรวมเป็น100พิมพ์ เนอะไม่ใช่100พิมพ์100องค์นะครับ 1,000 บาทนะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ แจ้งกันไปนะครับศิษย์ศรัทธาบารมี นี้ท่านก็เลือกได้เลยนะครับมันก็จะมีไม่เยอะแล้วนะก็จะมียันท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นชุดเขาเนื้อขาวอะนะยันท้าวเวสสุวรรณก็จะได้อันนี้นะครับเป็นยันท้าวเวสสุวรรณมหาราช1ผืนพร้อมกับมงคล100องค์ นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เหลืออันนี้อีก1ผืนนี่ครับ มีอันนี้ของหลวงปู่ยันอันนี้หลวงปู่ยันนี้อีก1ผืน เหลือ1ผืน ส่วนอันนี้เหลืออีก1ผืนเหมือนกันนะครับนะแต่อันนี้จะเป็นชุดห่อผ้านะครับเป็นชุดนี้นะครับห่อผ้าที่ให้เห็นนะครับอันนี้จะเป็นชุดห่อผ้าชุดนี้นะครับ ส่วนผ้ายันผืนเล็กกลุ่มนี้นะครับผืนเล็กกลุ่มนี้ก็จะได้เป็นชุดมงคลที่เอาให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นชุดเนื้อขาวของ 2503 นี่เลยนะครับอันนี้นะ แล้วก็ ยังมีผ้ายันอันนี้ก็จะเป็นผ้ายันใหญ่ก็จะได้ชุดห่อผ้าเช่นเดียวกัน นี่ครับอันนี้หายากนะทุกคนนะ เขาถามหากันอยู่นะครับแต่ว่าแอดมินก็ไม่ได้ค้นเจอพอมีอยู่เหลือเก็บไว้หน่อย เนี่ยครับมีผืนเดียวครับ พระยันอิติปิโสผู้ชงซ่อนหัวนะครับดูยันสิ ดูนะครับดูยันนะครับโอ้โหนะ นี่ครับยัน นี่ครับผมหลวงปู่ ตรงกลางคล้ายๆกับยันตะกร้อเลยเนาะ สอดสารประสานกันอยู่ นี่ครับ นี่ครับ คุ้มครอง ป้องกันบันดาลโชคนะครับนี่ตาวัดครับตัวนี้ ครับก็จะประมาณอันนี้พื้นใหญ่หน่อยพื้นใหญ่เข้ามาก็จะได้เป็นชุดห่อผ้านะเอา ก็เหลือผืนหนึ่ง <laughs> เหลือผืนหนึ่งอันนี้ก็เหลือผืนหนึ่งแต่อันนี้พอมีอยู่นะครับทุกคนอันนี้พอมีอยู่ 2-3 ผืนอยู่อันนี้ก็ผืนเดียวนะครับเอา ก็ถือโอกาสเช้านี้นำมงคล หลวงปู่ทิมนะครับในชุดนี้เอามาแบ่งปันกันนะครับ ใครที่อยากจะได้เอาไปสวัสดีปีใหม่ให้กับลูกหลาน ที่เรารักมาคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือสวัสดีปีใหม่หรือเอาไปเป็นมงคลกับตัวกับตนนะฮะ ดีครับดีดีแน่ๆครับดีแน่นอนนะครับเอา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้สั้นๆนะครับเสา สั้นๆสั้นๆคลิปสั้นๆก็มีหลายพิมพ์เนี่ยทุกท่านทุกคนไม่ใช่น้อยๆพิมพ์เนี่ยดูนะ ไม่ใช่น้อยๆพิมพ์หลายพิมพ์อยู่นะครับสำหรับชุดใหญ่นี่ดูนะครับ อันนี้ตัวอย่างเอามาให้เห็นสักหน่อยสักหน่อยนะ นี่ แล้วก็ปิดตานี่ตัวอย่างนะครับปิดตา ปิดตาก็จะมี2แบบอันนี้ก็ยิ่งหายากเป็นต้นแบบนั่นนี่นะปิดตาของหลวงปู่ทิม นี่มีอะไรอีกอะนี่ครับนี่ หลายพิมพ์นะหลายพิมพ์นะครับผมรวมปีมา ตั้งแต่ 2503 มาถึงน่าจะถึง 1012 ด้วยซ้ำไปเด้อ เนี่ยครับขุนแผน หลังหลายๆแบบนะ อันนี้เป็นชุดห่อผ้านะครับที่จะได้ในชุดผ้ายันใหญ่กับผ้ายันผู้ชงตะกี้นะครับ นี่ครับพิมพ์ล้อพิมพ์มาหลายๆพิมพ์นะครับ โอเค นี่เลยนะนี่เลยนี่เลยอ่ะสุดคุ้มครับ ถือโอกาสเอามาแบ่งปันใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่มีหรืออยากจะได้สนใจยังไงนะครับ ท่านที่แวะเวียนเข้ามานะครับสบายใจไทยแลนด์เนาะ ในชุดนี้ก็ ใครที่ปวดหัวกับชุดที่ถอดพิมพ์ในชุด15ก็ใช้ชุดนี้ไปนะครับ สุดคุ้มอ่ะนะผมก็ไม่แน่อาจจะเติมเข้าไปนะครับจาก100ก็อาจจะเป็น100กว่าองค์ขึ้นไปแหละนะจะหอบใส่อันนี้ใส่เข้าไปอีกนะครับ นะ เอาตามนี้ นะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ส่วนชุดนี้ส่วนเนื้อขาวเป็นอะไรบ้างเนื้อขาวก็จะประมาณนี้นะ เนื้อขาวให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับเนื้อขาวก็จะเป็นชุดนี้นี่ นะเนื้อขาวก็จะเป็นชุดนี้นะครับโสรส2503ตัวนี้ นะครับก็จะมีตัวนี้ก็จะมีหลายไซส์นะครับเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ กลางไซส์เล็กเนี่ยขุนแผนชุดนี้เนื้อดีมากนะผงดีแล้วก็นี่ครับอ่ะ สมเด็จปิดตานี่ปิดตานะครับผมปิดตา ปิดตาตัวนั้นหมดแล้วเห็นไหมครับมันหมดได้นะครับผมมันหมดได้ไม่ใช่มีตลอดนะ ตะกี้เอาไปบุญกฐินก็เกลี้ยงหายหมดเลยนะ ก็ยินดีกับ หลายๆท่านที่ได้ครอบครองครับ อุ้ยอันนี้มวลสารจัดมานะครับท่านดูนะ จัดๆนะครับดูนะไม่ได้ลงกล้องนะ สวยมาก ครับ นี่อย่างนี้ครับนี่ หลังยัน5แบบนี้เนื้อขาว2503เชื่อว่าเป็นพระที่มีผงพายมากที่สุดนะผงวิเศษผงพุทธิคุณมากที่สุด แล้วก็ เขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นเนื้อขาวครับเป็นเนื้อขาว2503นะ นี่ครับ ก็จะรวมๆกันไปเป็น1เป็น100องค์อ่ะเป็น100องค์เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคนะอาจจะมีอื่นรวมไปอีกครับ100องค์สุดคุ้มครับเนาะ อ่ะ ก็ ใครอยากจะได้ก็ทักกันไปนะครับเดี๋ยวแอดไลน์ฝากไว้นะครับ หรือจะใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูเข้าไปอ่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคนเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นการเผยแผ่บารมีปู่ไปด้วยกัน แชร์กันไปนะ เอาฮะ บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ใครอยากจะได้นะครับ ร่วมบุญนะชุด 1,000 บาทนะทุกคนนะ ร่วมบุญชุด 1,000 บาทนะครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้สำหรับเช้านี้ บุญรักษาทุกท่านทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบพระคุณมากมายครับผม สวัสดีครับ